สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า การคูณเลขนี่มันยากจัง วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเรื่องยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องง่าย ๆ กันครับ ด้วยเทคนิคที่จะทำให้คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องสนุกขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็เข้าใจได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่การท่องจำแบบนกแก้วนกขุนทองอีกต่อไปครับ ผมว่าหลายคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ปกครอง พอเจอเรื่องท่องสูตรคูณเข้าไปนี่ <laughs> โหหงุดหงิดใจไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับ พอเห็นตัวเลขเยอะๆเข้าหน่อยก็พาลจะท้อเอาซะดื้อๆแต่ไม่ต้องกังวลไปครับ คือจริงๆ แล้วความลับของการคิดเลขเร็วเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเป็นคนเก่งเลขมาแต่กำเนิดหรอกนะครับ มันอยู่ที่ว่าเรามีเครื่องมือหรือว่าเทคนิคที่ถูกต้องอยู่ในมือหรือเปล่า ตั้งหากล่ะครับ แล้ววันนี้แหละเราจะมาติดตั้งเครื่องมือเจ๋งๆ เหล่านั้นไปด้วยกันเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ปัญหาหลักๆของการคูณเลขกันก่อนเลยดีกว่า คือเป้าหมายที่แท้จริงของเราเนี่ยไม่ใช่แค่การท่องสูตรคูณให้ได้แบบเป๊ะๆขึ้นใจนะฮะ เพราะว่าการจำแบบนั้นเนี่ยแป๊บๆก็ลืมได้ง่าย ๆ เลย แต่หัวใจของมันคือการสร้างความเข้าใจที่แท้จริงต่างหากล่ะครับ พอเราเข้าใจปุ๊บนะ ความมั่นใจเอ่ยความสำเร็จแบบยั่งยืนเอ่ยมันจะตามมาเองเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนที่เป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดกันเลย นั่นก็คือเราจะเปลี่ยนตัวเลขที่น่าเบื่อ ให้กลายเป็นภาพ เพื่อให้เราเห็นภาพตามได้ แล้วก็เข้าใจจริง ๆ ว่า เอการคูณเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะ จริงๆ แล้วนะครับ การคูณเนี่ยมันก็คือการบวกซ้ำๆนั่นเองครับ พูดง่ายๆ ก็คือการรวมกลุ่มของที่มีจำนวนเท่าๆกัน เอางี้ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติว่ามีจานอยู่ 3 ใบ แล้วแต่ละใบเนี่ยมีส้มวางอยู่ 2 ลูก มันก็คือ2บวก2แล้วก็บวก 2 ใช่ไหมครับ หรือพูดอีกอย่างก็คือ 3 กลุ่มของ 2 ซึ่งพอเราเขียนเป็นสัญลักษณ์คณิตศาสตร์ มันก็คือ3คูณ2นั่นเองครับ อีกวิธีหนึ่งที่ work มาก ๆ เลยนะครับ คือการวาดภาพแบบ array หรือว่าการจัดเป็นแถว ๆ นั่นแหละครับ ลองวาดวงกลม 3 แถว แถวละ 2 วงดูสิครับ จะเห็นภาพชัดเลยว่าทำไม3คูณ2มันถึงเท่ากับ2คูณ3ก็เพราะว่าแค่เราลองหมุนภาพดูจำนวนวงกลมทั้งหมดมันก็ยังเท่าเดิมเป๊ะๆเลย นี่แหละครับคือการอธิบายสมบัติการสลับที่ที่แบบว่าโหเข้าใจง่ายที่สุดแล้ว แล้วถ้าเกิดเราเจอเลขที่มันเยอะขึ้นล่ะ จะทำยังไง ไม่ต้องห่วงครับ เรามีวิธีที่เรียกว่าการแยกส่วน อย่างเช่นโจทย์ 12 คูณ 3 นะครับ เราก็แค่แยก 12 ออกเป็นส่วนที่มันคิดง่ายขึ้นก็คือ 10 กับ 2 จากนั้นก็ค่อยๆ เอา 3 ไปคูณทีละส่วน 10 คูณ 3 ได้ 30 2 คูณ 3 ได้ 6 แล้วค่อยจับมารวมกันปุ๊บ ได้ 36 เอ้า แล้วทำไมมันเร็วกว่าล่ะ ก็เพราะว่าสมองของเราเนี่ยนะ มันเก่งเรื่องการคูณเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์มากกว่าเยอะเลยครับ และนี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ที่จะใช้เช็คความเข้าใจเรื่องค่าประจำหลักได้ดีมาก ลองถามเด็กๆดูนะครับว่า เอ๊ะ ไอ้เลข 3 ในคำตอบ 36 เนี่ย มันมาจากไหนเหรอ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ มันมาจาก 3 ที่ไปคูณกับ 10 ในหลัก 10 นั่นเอง ไม่ใช่3คูณ1ธรรมดานะครับ อันนี้สำคัญมาก พอเรามีพื้นฐานที่แข็งแกร่งแล้ว ก็ถึงเวลาของความสนุกแล้วล่ะครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันมีทางลัดอะไรในสมองบ้าง ที่จะช่วยเพิ่มสปีดและความมั่นใจในการคิดเลขของเรา ให้พุ่งปรี๊ดไปเลย พร้อมสำหรับเวทมนต์ทางคณิตศาสตร์กันหรือยังครับ มาดูเคล็ดลับเจ๋งๆ ที่จะทำให้การคูณเลขกลายเป็นเรื่องง่าย แค่พริบตาเดียว ทางลัดแรกเลยนะครับ คือการคูณด้วย 5 ครับ ปกติเราก็จะตั้งคูณตรงๆ ใช่ไหมครับ ไม่เอาเอา ลองเปลี่ยนเป็นคูณด้วย 10 แล้วค่อยหารด้วย 2 แทน เอาง่ายๆอย่าง 48 คูณ 5 นะครับ ก็แค่เติม 0 ต่อท้ายเข้าไปกลายเป็น 480 แล้วก็แบ่งครึ่งในใจเลย ปิ๊ง 240 เป็นไงครับ ง่ายและเร็วกว่ากันคนละเรื่องเลย ต่อมาครับเป็นเทคนิคที่หลายคนชอบมากเลย นั่นก็คือการคูณด้วย 11 อ่ะ สมมุติโจทย์คือ 25 คูณ 11 คิดว่าจะมีวิธีคิดยังไงให้เร็วที่สุดครับ วิธีการมันง่ายแบบง่ายนิดเดียวจริงๆครับ แค่เราจับเลข 2 กับ 5 แยกออกจากกัน ให้มีช่องว่างตรงกลาง จากนั้นก็เอาเลข 2 ตัวนี้แหละครับ มาบวกกัน 2 บวก 5 ได้ 7 แล้วก็เอาเลข 7 ที่ได้เนี่ยไปวางไว้ตรงกลางเป๊ะเลย และนั่นแหละครับคือคำตอบ 275 เห็นไหมครับว่ามันเร็วแล้วก็น่าทึ่งขนาดไหน และนี่ก็คือตารางสรุปทางลัดนะครับ เป็นเหมือนสูตรโกงฉบับพกพาเลย ที่จะช่วยให้คิดเลขได้เร็วขึ้น อย่างการคูณด้วย 4 เนี่ยก็คือการเบิ้ลเลข 2 ครั้ง คูณด้วย 9 ก็คือการคูณ 10 แล้วค่อยลบตัวมันเองออกไป 1 ครั้ง ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ รับรองว่า work เอาละครับ เรามาถึงส่วนสรุปกันแล้วนะครับ ตรงนี้แหละที่เราจะมาเชื่อมโยง 2 เรื่องที่เราคุยกันไป ก็คือเรื่องความเข้าใจกับเทคนิคคิดเร็ว ให้มันมาเจอกัน คือหัวใจสำคัญของมันเลยก็คือ 2 อย่างนี้ต้องมาคู่กันครับ ความเข้าใจหรือ the why เนี่ยมันจะช่วยป้องกันความสับสน แล้วก็สร้างฐานที่แข็งแกร่งมากๆ ในขณะที่ความเร็วหรือ the how มันก็จะมาช่วยสร้างความมั่นใจ สร้างความสนุก แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราคิดเลขได้เร็วขึ้นนะ เราเก่งขึ้น และนี่แหละครับคือเป้าหมายสูงสุดของเราจริง ๆ ก็คือการทำให้เด็กๆรู้สึกว่า โห คณิตศาสตร์มันง่ายกว่าที่คิดแฮะ ความรู้สึกนี้แหละครับที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนให้พวกเขาอยากจะเรียนรู้ต่อไปแบบไม่รู้จบ คำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ จากเครื่องมือทั้งหมดในกล่องเครื่องมือคณิตศาสตร์ที่เราได้ดูกันไป คิดว่าเครื่องมือชิ้นไหนที่น่าจะถูกหยิบเอาไปสอนเป็นชิ้นแรกมากที่สุดครับ ลองเลือกดูนะครับ แล้วก็นำไปใช้ และจะพบว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สนุกกว่าที่เคยคิดไว้เยอะเลยล่ะครับ